ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ ค่ะ วันนี้เนาะแนนก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ เป็นดวงเยียวยาของคนโสดราศีกันย์นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาราศีอะไรสามารถเช็คได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ โอเคนะคะ การดูดวงเยียวยานี้นะคะ ก็จะแตกต่างกับการดูดวงปกติทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่เปิดประเด็นแล้วก็เคลียร์พลังงานที่จำเป็นที่จะต้องถูกล้างออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเนาะ โอเคค่ะ การดูดวงนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ energy ของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอให้รับฟังด้วยสตินะคะ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่ดีก็ ปล่อยผ่านมันไปเนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยมือของคุณเองนะคะ คุณไม่อาจที่จะฝืนชะตาที่คุณจะต้องพบเจอมันได้ แต่ว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยตัวของคุณเองเนาะ โอเคค่ะ ชีวิตคุณนะคะ คุณเป็นผู้ลิขิตเอง วันนี้นะ เดี๋ยวแนนจะมาเริ่มกันที่สถานการณ์นะคะ ขอสถานการณ์ชาวราศีกันย์หน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักคนโสดชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรักคนโสดชาวราศีกันย์ Seven of Pentacles นะคะ Hangman เนาะ Two of Wands นะคะ Five of Wands Reverse นะคะ Nine of Cups แล้วก็ The Devil Reverse โอเคค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ในตอนนี้ความรักของคุณนั้นนะ อยู่ในช่วงของการที่แบบมันไม่มี passion ต่อความรักแล้ว มันเริ่มรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันทำให้คุณหมด passion แล้วก็ไม่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ ใดๆก็ตามที่เข้ามาในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ มันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเจอแต่คนเจ้าชู้ เจอแต่คนไม่จริงใจ ถึงแม้ว่ามันมีแรงดึงดูดต่อกันมากแค่ไหน ถึงแม้ว่าภายนอกของเขาอ่ะจะตรงสเปคคุณมากแค่ไหน แต่พอคุณได้เรียนรู้และรู้จักเขาจริงๆอ่ะ มันทำให้หัวใจของคุณอ่ะ มันรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่า สิ่งที่คุณได้กับสิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะ มันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ก็เลยรู้สึกว่าความรักในช่วงนี้คุณอาจจะไม่โฟกัสและ คุณจะโฟกัสที่อนาคตมากกว่า ความสัมพันธ์ใดๆที่เข้ามาแล้วไม่มีอนาคต ไม่มีความชัดเจน ไม่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะไม่มีอะไรที่มันแบบที่มันดีกว่าการอยู่คนเดียวอ่ะก็จะไม่เอา ก็จะไม่รับ ไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ของชาวราศีกันย์คนโสดนะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะขอไพ่เพิ่มค่ะแล้วที่ผ่านมาคุณเจอความรักแบบไหนมาเนาะ ขอไพ่ที่ผ่านมาชาวราศีกันย์เจอความรักแบบไหนคะ The Death Reverse นะ ขอไพ่เพิ่มค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนโสดราศีกันย์เจอความรักแบบไหนมาคะ Seven of Wands นะคะ Three of Wands The Star แล้วก็ The Fool Reverse โอเคนะคะสำหรับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์เนาะความรักของคุณน่ะเป็นความรักที่แบบ มันไม่จบอ่ะ มันเหมือนเป็นความรักที่ยังไม่จบยังเป็นความรักที่ยังฝังใจคุณอยู่นะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคุณค่อนข้างที่จะจริงจังกับความรักครั้งนี้มากๆแล้วก็มีความคาดหวังสูงเป็นความรักที่แบบ เหมือนมองเห็นอนาคตอะ สำหรับบางคนนะคะ energy นี้เนาะเป็นความรักในช่วงเวลาที่แบบเหมือนเห็นอนาคตเป็นความรักที่ทำให้ตัวเองพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแบบ จะมีอนาคตร่วมกันจะสร้างอนาคตร่วมกันแล้วก็อยากปกป้องความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วก็ปกป้อง ตัวเองไว้ด้วยกับความสัมพันธ์นี้กับอีกเคสหนึ่งนะคะเป็นกรณีที่คุณอาจจะยังไม่เคยมีความรักมาก่อนแต่ว่าคุณเจอคนรอบตัวของคุณน่ะ คาดหวังกับความรักค่อนข้างที่จะสูงแล้วเขาก็ผิดหวังกับความรักเพราะว่าความรักที่คนรอบตัวของคุณเข้าไปอยู่อ่ะเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนแล้วมันมีการปกป้องตัวเองค่อนข้างสูงแล้วมันมีการเล่นไมค์เกมที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ของคนรอบข้างของคุณหรือว่าประสบการณ์มุมมองเกี่ยวกับความรักของคุณมันทำให้หัวใจของคุณปิด แต่ก็ยังอยากแอบมีใครสักคนที่เข้ามาแล้วก็มาปกป้องตัวคุณนะ มาปกป้องตัวคุณแล้วก็มาทำให้คุณรู้สึกใจฟูได้อีกครั้งหนึ่งแต่คนคนนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับที่คุณคาดหวังไว้แล้วก็เป็นคนที่คุณสามารถวางอนาคตของคุณไว้กับเขาได้ โอเคเนาะอันนี้คือช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะสำหรับ ชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อ ตอนนี้เวลานี้คนโสดนะคะ มีมุมมองความรักแบบไหนคะคนโสดราศีกันย์มุมมองความรักของคุณที่คุณมีต่อความรักจริงๆเป็นยังไงคะชาวราศีกันย์ The Empress Reverse Eight of Swords Six of Swords Reverse นะคะ The Devil แล้วก็ The Judgment โอเคนะคะ มุมมองของคุณที่มีต่อความรักความสัมพันธ์นะคะ คือ ในช่วงเวลานี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจแล้วว่า คุณจะไม่ปล่อยให้แรงดึงดูดของคุณน่ะ จะไม่ปล่อยให้คนที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณจนกว่า คุณจะเจอคนที่ใช่จริงๆ คุณตัดสินใจแล้วว่า การที่คุณเป็นผู้หญิงที่แบบ ที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคุณได้เรียนรู้แล้ว ผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีความรักที่ดีเสมอไป บางครั้งบางที กับเรื่องของความรักอะประสบการณ์ในด้านหน้าที่การงานความประสบความสำเร็จในชีวิต ในจุดสูงสุดอะก็ไม่ได้ช่วยว่าไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าชีวิตความรักจะมีความสุขและชีวิตครอบครัวจะมีความสุข อันนี้คือมุมมองความรักของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง มันจะต้องเป็นรักที่สามารถทำให้คุณน่ะ เป็น The Empress ที่ไม่เป็นหัวกลับได้ และเป็นความรักที่ง่าย ง่ายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าได้มาง่ายๆ แต่เป็นความรักที่ซับซ้อนน้อยที่สุด คือ มันชัดเจน มีคุณค่า และรู้ว่าคุณควรที่จะพากันไปในรูปแบบไหน ความรักแบบนั้นมันจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะ แล้วเดี๋ยวประเด็นอะไรคะที่ ชาวราศีกันย์คนโสดจะต้องเยียวยานะ ขอไพ่ประเด็นที่ชาวราศีกันย์คนโสดต้องเยียวยาหน่อยค่ะ ขออนุญาตเก็บไพ่นิดนึงนะคะ โอเค Five of Pentacles นะคะ The Fool เนาะ The Star Reverse Tower Reverse Justice Wheel of Fortune แล้วก็ Ten of Pentacles โอเคนะคะ สิ่งที่ไพ่ บอกมานะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าการให้และการได้รับของคุณน่ะ ผลการกระทำและผลของการกระทำของคุณน่ะ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่แบบที่มันสมควรที่จะเป็น บางครั้งบางทีอะค่ะ คุณไปฝืนธรรมชาติ ไปฝืนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ในใจคุณน่ะ รู้ตัวอยู่แล้วว่า มันไม่สมควรที่จะทำ มันไม่สมควรที่จะเกิด แต่คุณก็ทำให้มันเกิดเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ คุณฝืนความเป็นตัวเอง คุณฝืนสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็คุณละทิ้งความเป็นตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อความสัมพันธ์ มาโดยตลอด คุณเสียสละในทุกๆความสัมพันธ์มาโดยตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการงานการเงิน หรือทุกสิ่งทุกอย่างอะเพื่อที่จะทำให้คนรอบข้างคุณ หรือว่าคนที่คุณรักอะสบายใจ แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คิดหนัก คิดมากในเรื่องของ ทุกๆเรื่องอะค่ะ คุณเป็นคนเซนซิทีฟ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมากระทบใจ คุณก็แบบ ตัดสินไปทุกสิ่งทุกอย่าง ตัดสินแบบ ตามใจของตัวเอง ตามความรู้สึกของตัวเอง ไม่ได้ตัดสินด้วยเหตุและผล คุณใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากกว่าที่จะใช้เหตุและผล สิ่งที่คุณควรจะต้องเยียวยาคือบางครั้งบางทีอะค่ะ คุณยึดติดกับภาพลักษณ์ภายนอก 10 เหรียญออกมาบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นวัตถุภายนอก เพราะฉะนั้นนะคะ บางครั้งบางทีการที่คุณ ถูกเปย์โดยแบบ มีอยู่2อย่างนะ คือเปย์แบบตอนเด็กๆอะอยากได้อะไรคุณก็ได้สิ่งนั้นมาโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย กับอีกเคสหนึ่งคุณต้องพยายามหาทุกอย่างมาด้วยตัวเอง แล้วคุณต้องแลกกับสิ่งที่คุณอยากจะได้ มันมี2เคสในที่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนนอ่านเป็น energy โดยรวมเนาะ โอเคค่ะ แล้วแบบมันก็เลยทำให้คุณน่ะต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวของคุณเอง เพื่อคนที่คุณรัก แล้วแบบคุณโตมาในครอบครัวที่แบบ อาจจะแบบเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง หรือว่า เป็นน้องก่อนพี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับมีการเปรียบเทียบตลอดเวลาแบบ มันทำให้คุณรู้สึกได้ว่า มันมีความอึดอัดแล้วก็มีความน้อยใจอยู่ในนั้น มันทำให้คุณรู้สึกได้ว่าความเติมเต็มในจุดของแบบ คุณอาจจะมีความเติมเต็มในจุดของทางด้านสิ่งของภายนอก แต่ภายในจิตใจของคุณน่ะ มันกลับว่างเปล่า แล้วรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย มันเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นมานานแล้ว มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ว่า สิ่งที่คุณจะทำนั้นน่ะ มันเป็น จุดสูงสุดอย่างเดียว คุณไม่มีจุดตรงกลาง ไม่มีจุด balance ระหว่างทุกสิ่งทุกอย่างเลย คือถ้าคุณคิดว่าการกระทำนี้ไม่ดี คุณตัดสินแล้วว่ามันไม่ดี คุณก็ตัดจบเลย คุณจะไม่ลองให้โอกาสเลยสักครั้ง แต่เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่ง คุณเข้าใจทุกอย่างชัดเจนขึ้น แล้วคุณมองทุกอย่างตามความเป็นจริงมากขึ้น คุณเห็นความชัดเจนมากขึ้น และเขาเข้ามาพูดดีกับคุณ คุณก็ให้อภัยเขาเหมือนเดิม ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันควรที่จะจบ เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ของอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อะไรที่มันไม่ดีก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบที่มันควรที่จะเป็นเนาะ อันนี้นะคะคือประเด็นที่คุณจะต้องเยียวยาแล้วก็เป็นแมสเสจที่คุณ ควรที่จะได้รับฟังนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าว่าไพ่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในอนาคต ภายในเดือนนี้นะคะเดือนสิงหาคมของชาวราศีกันย์ เป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ในอนาคต ในเดือนนี้นะเดือนสิงหา จะมีใครเข้ามาไหมเป็นคนยังไงเนาะ Eight of Swords นะคะ Healing Reverse Three of Cups Reverse King of Cups นะคะ The Moon Reverse นะ The Teacher Ten of Swords Eight of Cups Two of Pentacles โอเคค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตคนที่จะเข้ามานะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะแต่ว่า ยังแบบเพิ่ง move on ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เขากำลังเยียวยาตัวเองเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เป็น third party แล้วมันก็แบบไม่ได้มีความสุขอะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขาอะไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะแต่ว่าเขาเจอแต่คนเจ้าชู้เขาเจอแต่อะไรที่มันแบบ มันเป็นรักสามเศร้ามาโดยตลอดแล้วมันมีการแทงข้างหลังโดยตลอดแล้วมันทำให้เขาต้องคิดหนักคิดเยอะคิดมาก มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ นิ่งอะแล้วแบบ การแสดงออกโดยการนิ่งนะแต่ข้างในอะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยที่เขาเก็บไว้อารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บกดนะคะคนคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ เขาจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บ ทุกอย่างเวลาเจออะไรเขาก็เก็บหมด เก็บไปคิดเซนซิทีฟสูงแต่ว่าเขาเป็นคนทำอะไรชัดเจน ไม่ชอบอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคนคนนี้นะคะเขาจะเข้ามานะในรูปแบบของการสอน อาจจะเป็นรุ่นพี่ในที่ทำงานหรือว่ารุ่นพี่ในที่เรียนหรือว่า หัวหน้างานหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบ โซเชียลมีเดียก็ได้เหมือนสอนออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ สำหรับบางเคสเท่านั้นนะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์คนโสดคะ ขอไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีกันย์คนโสดหน่อยเนาะ Six of Swords โอเคค่ะสำหรับคนที่ยังติดอยู่กับอดีตนะ อดีตของคุณในเรื่องของความรักการงานการเงินหรือทุกสิ่งทุกอย่างอะไพ่ออกมาบอกนะคะว่าให้ move on ออกมาได้แล้ว ถอยออกมาได้แล้วจากสถานการณ์นั้นและความรู้สึกตรงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันมีความชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลา คุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนเอง สิ่งที่คุณอยากรู้ ยิ่งคุณไขว่คว้าค้นหามามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะสับสน แล้วก็วุ่นวายใจ คุณไม่มีวันที่จะได้คำตอบใดๆที่ชัดเจน ในวันที่คุณ energy ของคุณเป็น energy ของการที่ขาดความเชื่อมั่น ขาดเป้าหมาย ขาดทุกสิ่งทุกอย่าง วันนั้นน่ะ คุณจะไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเติมเต็มตัวเองได้ หยุดเดินเป็นวงกลม หยุด move on เป็นการเวียนเทียนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอเขามาทำดีด้วยก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เจ็บเหมือนเดิม จุกเหมือนเดิม ร้องไห้เหมือนเดิม ให้อภัยแบบเดิม สุดท้ายก็จบแบบเดิม ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเข้ามาแล้ว มันก็ต้องเป็นไป คือสำหรับคนบางคนนะคะ อาจจะมองว่าการที่ move on ออกมา มันเป็นการกระทำที่เจ็บปวด แล้วเหมือนเป็นการไม่ให้โอกาสเขา แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสเขาในหลายๆครั้ง แล้วเขายังทำเหมือนเดิม ก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณ หรือว่าไม่ได้เห็นคุณค่าของการกระทำของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะพยายามทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่ามันจบแบบเดิมแล้วคุณพูดไปแล้วว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณไม่โอเค แต่เขาก็ยังทำ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติคุณเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมาในวันที่เขาดีขึ้น พร้อมทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ตัวคุณและตัวเขาจะต้องปรับเข้าหากันได้มากขึ้น โดยการที่เรียนรู้จักกันได้มากขึ้น แล้วก็เป็นการให้โอกาสกัน คุณสมควรที่จะให้โอกาสแก่คนที่สมควรที่จะได้รับเท่านั้น มันไม่ใช่ว่าโอกาสจะมีง่ายๆ โอกาสจะมีบ่อยๆกับทุกคน เมื่อโอกาสมันมีบ่อยอะค่ะ เขาก็คิดว่าคุณเป็นของตาย การที่จะกลับมาหาของตายคือเมื่อไหร่ก็ได้ ยังไงก็ได้ กับใครก็ได้ จะทำยังไงก็ได้ ออกไปกี่ครั้งก็ได้ แล้วคุณมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นเหรอคะ ค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ คนโสด อันนี้คือสิ่งที่แนนสามารถบอกเพื่อนๆได้นะคะ สำหรับวันนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาแลกเปลี่ยน energy กัน ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe แล้วก็ทุกๆแชร์เลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เห็นว่า คลิปนี้นะคะมีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆคนอื่นได้ก็สามารถแชร์ได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรอยากจะระบายความรู้สึกอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยแนนยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะสำหรับวันนี้นะแนนก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ